อ๋อ ตอนนี้ผมอายุหกสิบหกปีแล้วผมมีที่ดินที่สุพรรณบุรี บ้านทุ่งชนะเป็นมรดกคุณแม่จำนวนสี่ไร่ผมได้สวนส่วนแบ่ง มาประมาณหนึ่งไร่ ที่ดินตรงนี้ตอนกระผมเด็กๆพ่อได้ด่าแม่บ่อยมาก ทุ่งชนะมีแต่เสียงคุณพ่อด่าคุณแม่ผมจึงอยากให้บ้านทุ่งชนะในยุคที่ลูกๆโตกันหมดแล้ว แล้วทุกคนก็มีฐานะที่ดีกันหมดทุกคนผมจึงอยากสร้างที่คุณแม่แบ่งให้ทำกิน สถานเป็นสถานที่สวดมนต์ครับผมจึงขอเริ่มที่ดินจำนวนหนึ่งไร่ก่อนแล้วค่อยซื้อเพิ่มครับ อ้าวเขาก็บอกว่า
อ่า
ผมอยากขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาเป็นสถานที่สวดมนต์ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ที่ดินยังไม่ได้แบ่งเสร็จนะครับหลวงตาครับ <laughs> ก่อนผมจะได้สวดบทพระมหาจักรพรรดิผมมีความรู้สึกว่าชีวิตผมเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกิน แต่พอมาสวดมนต์ผมก็เริ่ม สวดมนต์ ตอนที่หลวงตาอายุได้เจ็ดสิบสองปี คืออายุหลวงตานะครับเจ็ดสิบสองปี โดยแนะนำ นะของคุณครูต้อมครับ เมื่อก่อนหนี้สินตลอดเลย นะมีหนี้สินตลอดเลยขายลอตเตอรี่ นะขายลอตเตอรี่ก็ดีแต่ทำไมหนี้สิน นะล้นตลอด มา คิดถึงคำพูดของหลวงตา ถ้าอารมณ์เสียบุญไม่เข้า ก็ผมอารมณ์เสียทุกๆวัน พอทุกวันนี้ผมสวดทั้งวันขับรถไปขายลอตเตอรี่ไปสวดไปหลวงตาบอกว่าให้อยู่กับบทสวดมนต์พระมหาจักรพรรดิไตรสรณคมการแผ่เมตตาอย่าให้คลื่นมันไม่ดี อย่าให้คลื่นมันขาดผมก็พยายามทำตลอดประมาณสองเดือนที่ผ่านมา ไม่มีหนี้เพิ่มครับครอบครัวอบอุ่นมากขึ้นครับ
สมควรแยกย้ายกันเป็นบวชคนละวัดแล้วล่ะ เมียไปวัดหนึ่งผัวไปวัดหนึ่งลูกไปอีกวัดหนึ่ง
คนละวัดเลยครับ อ๋อก็มีญาติธรรมถามอีกนะครับ รอไปเกิดในยุคพระศรีควรฝึกอย่างไรคะ
ไม่ต้องฝึกอย่างไรกินนอนสวดมนต์นี่นะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อ๋อทำ ทำอย่างเดียวนะ
ทำ ทำบุญ ทำบุญนึกถึงบุญบ่อยๆนึกถึงบาปน้อยๆหน่อย ตายไปก็ไปจาตุมนะชั้นจาตุม ชาติเดียว แล้วก็ไม่ลงมา พระศรีลงมาก็ต้องไม่ต้องลง ท่านตรัสรู้ท่านเทศแล้วครับไปเลยไม่ต้องเกิดชาติเดียว
เขาไม่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์
ไม่ถ้าถ้าอยากเกิดก็ได้ไม่อยากเกิดก็ได้
จาตุมชั้นหนึ่งเลยนะออกมา
จาตุมนี่แหละเนี่ยลุกเทวดาอากาศเทวดาพรหมเทวดาหรือนาคยักษ์ครุฑกุมพันแถวเนี้ย
อ๋อนี่คืออยู่ชั้นจาตุมหมด
ใช่ ไม่ต้องถึงดาวดึงส์แค่จาตุมเนี่ย
ครับ
ก็ไปถึงแล้วยุคพระศรียุคพระศรีอยู่ไม่กี่วันนี่ก็ มาแล้วครับ ไม่กี่วันสวรรค์นะทุ <laughs> ไม่กี่วันผม
นึก
มนุษย์ก็ประมาณล้านกว่าปีออกมาแล้ว
มนุษย์ ว้าว นานเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าคนนี้นี่เขาถามไม่ว่า ขึ้นพรหมเป็นอย่างไร
ขึ้นพรหมกันนี่ไงหลวงพี่เนี่ยอยู่บนพรหม นั่งบนพรหมไง อารมณ์พรหม คืออารมณ์ไม่รำคาญ จำไว้นะใครยังรำคาญก็ไม่ใช่นะ ถึงรำคาญก็ไม่นานบางคนรำคาญแป๊บเดียวก็ ก็ไม่ละ มันลืม เพราะอะไรอ่ะเพราะมันสวดบ่อยๆ สวดบ่อยๆแล้วมันจะชิน อารมณ์เสียเนี่ยมันก็มันก็รู้นะแต่มันหลบปั๊บ ไปที่เราบันทึกทุกวันนะ ท่านถึงให้สวดมนต์บ่อยๆ สวดมนต์บ่อยๆก็บันทึกบ่อยๆไง เออไม่เห็นคิดยากเลย <laughs> ถ้าคุยบ่อยๆมันก็เพลินใช่ไหมคุยกันเนี่ยเพลิน มันก็ไปทางโลกอ่ะ ไม่มีประโยชน์อะไร เลิกคุยกันได้แล้วเลิกเล่นโทรศัพท์ได้แล้ว อ้าวก็ถูกแล้ว <laughs> มาสวดมนต์บันทึกบุญไง สวดมนต์คือการบันทึกนะ มันจะชินนะสวดไปนานๆเข้าเนี่ย ทำไมเราสวดมันตั้งหลายปี มันยังไม่ชินเลย ยังหลบไม่ได้เลยอารมณ์เสียมาก็ยัง <laughs> ยังอยู่นานเลยกว่าจะมานะโมพุทธายะกว่าจะหายไปบางคนเป็น สิบยี่สิบนาทีเป็นชั่วโมงก็มี ใช่ไหม ประมาณนั่นแหละ เนี่ยประโยชน์นะจริงๆนะ ถ้าอยู่ในอารมณ์พรหมเนี่ย มันหลบปั๊บเนี่ย เวลาสวดเนี่ยมันก็คิดละ เรื่องราวในชีวิตเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเจ็บป่วยโน่นนี่นั่น สวดไปด้วยก็คิดไปด้วยมันที่คิดออกแน่นอน รวยแน่นอนว่าถ้า
รับประกันใช่ไหมครับรวยแน่นอน
แน่นอนหลวงปู่ท่านรับประกัน หลวงตารับสตังค์ หลวงปู่รับรองหลวงพ่อรับรอง <laughs> แต่หลวงตารับสตังค์นะ <laughs>